แอมจ๋า
ค่ะ
ศิลปิน เต็มตัวครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ คือมันเป็นเหมือนอีกบทบาทหนึ่งที่แบบว่าแบมเริ่มจากศูนย์เลยจริง ๆ ก็ ไม่ จะบอกว่างานเนี้ยเป็นงานหนึ่งที่ตื่นเต้นแบบมาก ๆ ที่สุดงานหนึ่งเลยอะค่ะ
อะไรอะไรทำให้เราตัดสินใจมาเป็นนักร้อง
ก็รู้สึกว่า คนเราอะแบบ มันก็ควร คือมันแบบมีความฝัน คือแบมชอบร้องเพลงตอนเด็ก ๆ แล้วมันก็หายไปนานมาก ๆ แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า เฮ้ย แบบจริง ๆ แล้วเราก็ทำได้นี่นา ทำไมเราถึงไม่ลอง อย่างเงี้ย ทำไมเราถึงจะแบบให้ใครมาบอกว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้ อะไรเงี้ย รู้สึกว่า เออ โอกาสมันมาแล้วอะ เราก็ลองดูแล้วกัน อย่างเงี้ยค่ะ
พอได้คุยได้อะไรเรา เป็นยังไงบ้าง
ก็ spark ไอเดียเยอะมาก คือรู้สึกว่าแบบเหมือน ความฝันวัยเด็กมันกลับมา แล้วรู้สึกว่าแบบมันถูกปัดฝุ่น เราก็เลยรู้สึกว่า เออ รอบเนี้ยเรามีแรงมากขึ้น แล้วก็โอกาสมันมาแล้ว เวลามันมาแล้ว แบบทุกอย่างมัน มันรู้สึกว่ามันเป็นเวลาของเราแล้วที่จะต้องทำ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราก็กระโดดไปเลยเต็มที่ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเราตัดสินใจมาก่อน
โปรเจกต์ ห้าสิบสอง ใช่ไหม ก็อย่างที่บอกไปคือคอนเซปต์เขาอะน่าสนใจ เพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินมาก่อน เราไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อนก็ได้ แต่เราแค่เป็นคนหนึ่งที่มีความฝัน แล้วอยากจะทำมัน แล้วอยากจะโชว์ให้คนเห็นว่าจริง ๆ แล้วเรามีประสิทธิภาพในการทำอะไรบ้าง เงี้ยค่ะ แล้วแบบพี่แมนเขาเปิดรับมาก คือเราคุยกันได้ทุกเรื่องเลย แบบคอนเซปต์เพลงนู่นนี่นั่น แม้กระทั่งแบบเรื่องแบบ สัญญาด้วยซ้ำอะ คือเขาเปิดกว้างมาก รู้สึกว่าเขาคุยง่าย เขาน่ารักค่ะ
คือทั้งทั้งที่ทาง ทาง ไทย แต่เราเลือก
ค่ะ ค่ะ ก็ คือด้วยความที่เหมือนเราคุยกับพี่แมนมาก่อน อย่างเงี้ย แล้วก็โปรเจกต์ของทางช่องเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้มีเราอยู่ในนั้น อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็โอเค เราคุยกับเขาแล้ว เขาก็แบบว่าโอเคได้ ยูอยากลองยูไปลองดู แล้วก็ชอบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกัน อย่างเงี้ยค่ะ
แนวเพลงของ
อะไรนะคะ
แนวเพลงแนว
ก็ อาจจะยังบอกได้ไม่เยอะ แต่ว่าเป็น มันจะใส่ความเป็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นใน part ของละครลงไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม้กระทั่ง เอ็ม วี mood เพลงทุกอย่างมันจะเป็นแบมในอีกด้านหนึ่งละกันค่ะ ก็ ยังไม่อยาก spoil ว่าเป็นเพลงแนวไหน แต่ว่าไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
แสดงว่าเพลงที่เขาบอกว่าจะมีถ่ายมีถ่าย
ยัง ยัง ยังค่ะ แต่ว่าอยู่ในเรื่อง อยู่ในขั้นตอนของการแบบว่าคุย แล้วก็ตกลงคอนเซปต์อยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็คือแบมเป็นคนร่างไอเดีย แล้วก็ทุกอย่างคือมันมาจากเรา อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเพลงนี้เรามีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ ก็ ก็รอฝากทุกคนติดตามละกัน <chuckles>
แล้วเพลงนี้
ค่ะ ยังไม่สรุปแล้วกัน
แสดงว่ามี
<chuckles> เออ ยัง ยังไม่สรุป ยังไม่สรุป
มองมอง
ค่ะ ก็ รอติดตามแล้วกันนะ มันไม่นานเกินรอ <chuckles>
พอพอพอมีชื่อเป็นนักร้องแล้วตื่นเต้นไหมเพราะว่าแบบแอบพูดจริงๆเราก็จะแบบปล่อย
ใช่ ตื่นเต้น เพราะว่ามัน มันคือเหมือนแบบเราได้เริ่มทำอะไรใหม่อีกครั้งหนึ่งอะ เหมือนแบบเด็กหัดเดิน มันก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว อะไรเงี้ย ขึ้นเวทีมันก็เป็นอีกฐานะหนึ่ง ไม่ใช่ฐานะของนักแสดงแล้ว แต่กลายเป็นศิลปินเนี่ย หลาย ๆ อย่างมันก็ต้องปรับ คือด้วย movement posture ทุกอย่าง คือมันเป็นการเหมือนแบบเราปรับเป็นอีกคนหนึ่งเลย เป็นอีกตัวตนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบมกำลังเรียนรู้อยู่ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อยว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะปล่อยเพลงแล้ว
ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ซิงเกิลแรกของแบมนะคะ ก็ไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะเห็นแบม แล้วก็ได้รู้จักแบมในมุมใหม่มากขึ้นค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ
ก่อนจะเป็นนักร้องล่าสุดเป็นนางเอก เอ็ม วี ใช่ไหม
ค่ะ
อืมหลายคนค่อนข้างตะลึงในความสามารถของเรา เอ็ม วี
ค่ะ
ยังไงยังไงไปมายังไงถึงได้มาเป็น
เอ็ม วี ของพี่กลัฟเหรอ ก็จริง ๆ เหมือนแบบเราอะได้บังเอิญมีโอกาสแบบว่าออกไปทำกิจกรรมด้วยกัน คือเหมือนไปปีนผา เขาก็เป็นคนชอบกีฬา extreme เราก็เป็นคนชอบกีฬา extreme เหมือนกัน พอได้ไปเจอกันได้คุยกันรู้สึกว่า เฮ้ย เรามีอะไร in common กันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันเยอะ คือรู้อีกทีหนึ่งอะเขาก็มีเพลงแล้ว เขาก็ติดต่อให้ผู้จัดการเขาติดต่อผู้จัดการมา มา แล้วก็โอเควันมันได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอนเซปต์เพลงน่ารัก แล้วก็เราก็แบบว่าโอเค แล้วก็ตกลง แล้วก็ไปเล่นให้เขา
หลายคนค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่นะที่อยู่กลายเป็นนางเอก เอ็ม วี เรา
ใช่ ๆ เพราะว่านี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกที่เขาติดต่อมา เพราะว่าเราก็แทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน part แบบเมื่อตอนถ่ายละครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอได้ร่วมงานที่กับเราเป็นยังไงบ้างคะ
น่ารัก เขาน่ารัก เขาเป็นคน ก็คือเมื่อก่อนจะเห็นเขาแบบนิ่ง ๆ เนาะ แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยคุยกับใคร แต่พอได้ทำงานร่วมกันก็รู้สึกว่าเราเห็นหลายมุมของเขามากขึ้น เห็นว่าเขาเป็นคนน่ารัก แล้วก็แบบเป็นคน friendly คุยเก่ง แล้วก็จะชอบมีมุกอยู่ในหัวตลอดเวลาที่แบบว่านึกอะไรได้เขาก็หยิบออกมาเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันก็น่ารักดี
แฟนๆหลายคนเห็นแล้วค่อนข้างชื่นชอบเลยแหละเขาแบบว่าขึ้นมาเล่น เอ็ม วี ใช่
อะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยิน
หลายคนติดตามแบบ ล่าสุดเห็นไปแต่งหน้าให้ยา
แต่งหน้าให้ยะ
ให้ยา
อ๋อ นานแล้ว นานแล้ว
เหมือนแบบคลิปมัน rerun กลับมาเลยทำให้แบบว่าเรือมันกลับมาแล่นอีกรอบนึง
อ๋อค่ะ ๆ ก็ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วกันว่า จะอะไรยังไงต่อไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ร่วมกัน
ฝากติดตามแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
<chuckles> โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ